โรงเรียนสอนคนตาบอดสันติจินตนาจังหวัดแพร่นะคะ เป็นโรงเรียนที่อยู่ภายใต้การดูแลของมูลนิธิคนตาบอดไทยค่ะ ซึ่งในวันที่ 21 ธันวาคมนี้จะมีการจัดกิจกรรมเดินวิ่งการกุศลค่ะ รายได้เนี่ยก็จะนำไปจัดซื้ออุปกรณ์ทางด้านการศึกษาสนับสนุนทางด้านการเรียนรู้ให้กับคนตาบอดนะคะ แล้วเด็กที่เนี่ยก็มีตั้งแต่ระดับอนุบาลไปจนถึงประถม 6 ค่ะ รวมไปถึงเด็กที่จบประถม 6 แล้วก็ส่งไปเรียนร่วมในโรงเรียนต่างๆ แล้วก็ย้อนกลับมาอยู่ประจำนะคะ บางท่านก็จะอยู่ประจำที่นี่ด้วย รายได้ทั้งหมดนะคะที่ได้จากงานวิ่งเนี่ยเราก็จะนำไปสนับสนุนทางด้านอุปกรณ์ทางด้านการศึกษา แล้วก็โอกาสในการเรียนรู้ต่างๆค่ะทำให้เด็กเหล่านี้นะคะ ได้มีการศึกษาได้เรียนรู้แล้วก็นำไปสู่การมีงานทำและไม่เป็นภาระในสังคมด้วยนะคะ ที่สำคัญเลยใบเสร็จสามารถที่จะนำไปลดหย่อนภาษีได้ด้วยเด็กๆกำลังรอโอกาสจากทุกท่านอยู่นะคะ ยังไงสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรศัพท์โรงเรียนสอนคนตาบอดสันติจินตนาจังหวัดแพร่ 054 614 235 054 614 235 นะคะ หรือว่าไปที่เพจของโรงเรียนได้เลย หรือเพจเด่นชัยมินิมาราธอนและอีกเพจหนึ่งก็คือเพจมูลนิธิคนตาบอดไทยนะคะ TAB Foundation ค่ะ แล้วมาร่วมด้วยช่วยกันกันเยอะๆนะคะ